ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ Say hello กันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเกดเหรอคะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ วันนี้หนูทำอะไรกันคะ
ระบายสีค่ะ
เหรอคะ
วันนี้หนูจะระบายสีกับพี่เบลนะคะ
เหรอคะ หนูระบายสีรูปอะไรคะ
รูปคิตตี้
คิตตี้เหรอคะ แล้วพี่เมเบลเหรอคะ
เจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิงเหรอคะ โอเคค่ะ ลงมือระบายกันเลยค่ะ
มีอีกอันนะคะ
อ๋อ ยังไม่ได้ระบายเหรอคะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย มีสีอะไรบ้างคะ
สีฟ้าสีชมพูสีแดง
เอาภาษาอังกฤษ
สีเขียว
เขียว
ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
green
Green สีอะไรคะ
สีเขียว
แล้วก็อะไรเอ่ย อะไรคะ
B blue
Blue สีอะไรคะ แล้วก็สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
Blue สีฟ้า
B
ไหนคะ โอเค
โอ้
บ๊ายบายนะคะ
โอเค บ๊ายบายแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังค่ะ
บ๊ายบาย
ยังค่ะ
ขอดูผลงานหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ โอเค สวยงามค่ะ
ดูของพี่เบลสิคะ
พี่เบลเลย โอเค
แต่อย่าเพิ่งบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวระบายเสร็จเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ
จ้า
อุ้ย
โอเค
ดูตรงด้ามตูดมันสิ
โอเคค่ะ งั้นระบายไปก่อนนะคะ
ขอลงมือระบายก่อนนะคะ
จ้า บ๊ายบาย
ระบายเสร็จเดี๋ยวก้าจบคลิปนะคะ